ส่วนนิตยาอินทผลัมนะคะ เริ่มเข้าสีกันแล้วค่ะ นี่นะคะ น้องเริ่มเข้าสีแล้วนะคะ เริ่มเห็นว่าเข้าสีพอสมควรแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้ระยะเวลานะคะ 100 ใกล้ 120 วันละนะคะ หลังจากที่เราผสมเกสรไปนะคะ นับมาจากวันที่ผสมเกสรนะคะ ได้เกือบ 120 วันแล้วค่ะ เข้าสีก็จะประมาณนี้นะคะ สีก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเข้าสีเยอะๆนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ยังมีเขียวนะคะ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จากนี้ก็เป็นเยอะเลยค่ะ เข้าสีเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้จำหน่ายแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่จองไว้ก็ เดี๋ยวติดต่ออีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายวิดีโอให้ดูบ้างนะคะ เห็นแต่ภาพนิ่งเนาะ นี่ค่ะ